สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ YNJ Files แฟ้มคดีลับที่จะพาคุณฝ่าแนวกั้นที่เข้มงวดที่สุดในโลก เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้โดยรัฐบาล มีพื้นที่แห่งหนึ่งในโลกที่ถูกปกป้องด้วยกำลังทหาร เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และคำสั่งยิงทิ้งสำหรับผู้บุกรุก มันคือสถานที่ที่แผนที่โลกหลายฉบับเลือกที่จะลบออก มันคือสถานที่ที่รัฐบาลสหรัฐเคยปฏิเสธการมีอยู่มานานหลายทศวรรษ เรากำลังพูดถึง Area 51 พื้นที่ 51 ชื่อนี้ถูกกล่าวขานเป็นหัวใจของการสมคบคิดของรัฐบาลสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก วันนี้ YNJ Files จะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในความมืดมิดของฐานทัพลับแห่งนี้ เราจะเปิดเผยจุดกำเนิดที่เป็นทางการของฐานทัพที่สร้างขึ้นเพื่อทดสอบเครื่องบินสายลับ เราจะวิเคราะห์คำกล่าวอ้างของพยานสำคัญ ที่อ้างว่าได้เห็นยาน UFO และเอเลี่ยนภายใน และเราจะตามรอยหลักฐานที่ถูกปกปิด เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่รอสเวลล์ที่ถูกนำมาเก็บไว้ที่นี่ คุณพร้อมที่จะค้นพบว่ามีเทคโนโลยีล้ำยุคจากนอกโลก ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนทรายของรัฐเนวาดาหรือไม่ นี่คือ Area 51 แฟ้มฐานลับของสหรัฐ คลิปนี้จะเปิดโปงความจริงที่ทำให้รัฐบาลไม่อาจหลับตาได้ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มการสอบสวนกันเลยครับ
จุดกำเนิดที่เป็นทางการ ฐานทัพสายลับแห่งสงครามเย็น The Official Origin ก่อนที่เราจะเข้าสู่ทฤษฎีเอเลี่ยน YNJ Files ต้องอธิบายถึงวัตถุประสงค์ที่เป็นทางการของ Area 51 ตามที่ CIA ยอมรับ 1. ที่ตั้งและการก่อตั้ง ชื่อรหัส Homey Airport KXTA Groom Lake หรือ Dreamland สถานที่ ทะเลทรายเนวาดา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของลาสเวกัส การก่อตั้ง ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1955 โดย CIA ในช่วงสงครามเย็น วัตถุประสงค์อย่างเป็นทางการ เป็นสถานที่สำหรับพัฒนาและทดสอบเครื่องบิน สอดแนมรุ่นใหม่ ที่สามารถบินได้สูงและเร็ว เพื่อสอดแนมสหภาพโซเวียต 2. โครงการเครื่องบินลับ Black Project Area 51 เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสถานที่ทดสอบโครงการ Black Project ที่ล้ำยุคของสหรัฐ เครื่องบิน U-2 ยุค 1950S เครื่องบินสอดแนมที่สามารถบินได้สูงกว่า 70,000 ฟุต ความเชื่อมโยงกับ UFO เมื่อเครื่องบิน U-2 ถูกทดสอบ ผู้คนบนพื้นดินจะเห็นวัตถุสีเงิน บินด้วยความเร็วและความสูงที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เกิดรายงานการพบเห็น UFO จำนวนมากในยุคนั้น การปกปิดของ CIA เพื่อปกปิดโครงการ U2 CIA เลือกที่จะไม่หักล้างรายงาน UFO เหล่านี้ แต่ปล่อยให้ผู้คนเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้ เครื่องบิน SR-71 Blackbird ยุค 1960S เครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดในโลก เครื่องบิน Stealth ยุค 1970S ถึง 1980S F-117 Nighthawk เครื่องบินล่องหน 3. การยอมรับของ CIA Declassification ความจริงคือ รัฐบาลสหรัฐปฏิเสธการมีอยู่ของ Area 51 มานานเกือบ 60 ปี ปี 2013 CIA ได้ยอมรับอย่างเป็นทางการถึงการมีอยู่ของฐานทัพ และยืนยันว่าใช้เพื่อทดสอบเครื่องบินสอดแนม U2 และ Blackbird คำถามที่ยังเหลือ การยอมรับนี้มีขึ้นเพื่อหักล้างทฤษฎี UFO หรือเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจออกจากกิจกรรมที่แท้จริงที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน YNJ Files วิเคราะห์ว่า แม้ CIA จะเปิดเผยข้อมูลบางส่วน แต่ความลับที่แท้จริงของ Area 51 อาจไม่ได้อยู่ที่เครื่องบินที่เคยถูกทดสอบในอดีต แต่อยู่ที่สิ่งที่ถูกเก็บไว้ใต้ดิน
แฟ้มรอสเวลล์ อุบัติเหตุที่นำมาซึ่งความลับ The Roswell Connection ทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อมโยง Area 51 เข้ากับเอเลี่ยนนั้น มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เหตุการณ์ที่รอสเวลล์ นิวเม็กซิโก 1. เหตุการณ์รอสเวลล์ กรกฎาคม 1947 เหตุการณ์ เกษตรกรชื่อวิลเลียม แม็กเบรเซล พบเศษซากโลหะประหลาดกระจัดกระจายอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ของเขาใกล้เมืองรอสเวลล์ รายงานข่าวครั้งแรก กองทัพอากาศสหรัฐออกแถลงข่าวว่า ได้เก็บกู้จานบิน Flying Disc ที่ตกในพื้นที่ การกลับคำของกองทัพอากาศ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา กองทัพอากาศกลับลำและแถลงว่าสิ่งที่พบคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศ ปริศนา เศษซากโลหะที่พบมีลักษณะแปลกประหลาดเช่น ไม่สามารถถูกเผา งอ หรือตัดได้ 2. การย้ายหลักฐานไป Area 51 การอ้างอิง ทฤษฎีสมคบคิดส่วนใหญ่เชื่อว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์รอสเวลล์ เศษซากยาน UFO และร่างของสิ่งมีชีวิตนอกโลกถูกนำไปเก็บไว้ที่แฮงการ์18 หรือห้องทดลองใต้ดินของ Area 51 บ๊อบลาซา พยานสำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับ Area 51 คำกล่าวอ้าง ลาซาอ้างว่าเคยทำงานที่ส่วนลับของ Area 51 ที่เรียกว่า S4 ใกล้ทะเลสาบปาปูส และเขาได้เห็นยานบินของมนุษย์ต่างดาว 9 ลำ งานของเขา เขาอ้างว่าเขาถูกจ้างให้วิศวกรรมย้อนรอยยานลำหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจระบบขับเคลื่อนของมัน ที่ใช้ธาตุเอลิเมนต์ 115 ซึ่งปัจจุบันถูกสังเคราะห์และรู้จักในชื่อมอสโคเวียม 3. การชันสูตรศพเอเลี่ยนที่ถูกกล่าวอ้าง The Alleged Alien Autopsy ภาพยนตร์ลับ ในปี 1995 มีการเผยแพร่ฟิล์มภาพยนตร์ขาวดำที่อ้างว่าเป็นภาพการชันสูตรศพของสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่รอสเวลล์ การถกเถียง แม้ว่าภาพยนตร์ดังกล่าวจะถูกผู้เชี่ยวชาญหลายคนสรุปว่าเป็นของปลอม แต่ผู้เชื่อยังคงยืนยันว่า ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความจริงที่ถูกรัฐบาลปกปิด YNJ Files ต้องตั้งคำถามว่า ถ้าสิ่งที่ตกที่รอสเวลล์เป็นเพียงบอลลูนสภาพอากาศจริง ทำไมกองทัพอากาศจึงต้องเก็บกู้เศษซากอย่างเข้มงวด และต้องสร้างฐานทัพลับเพื่อเก็บมันไว้ด้วย
พยานผู้เปิดโปง การทดลองลับและเทคโนโลยี The Whistleblowers ข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Area 51 มักจะมาจากพยานที่อ้างว่าเคยทำงานที่นั่น 1. คำกล่าวอ้างของบ๊อบลาซา เทคโนโลยีขับเคลื่อน ลาซาอ้างว่ายาน UFO ใช้ธาตุ Element 115 เป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลัก ซึ่งทำหน้าที่เป็นเป้าหมายสำหรับเครื่องปฏิกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วง หรือ Anti-Gravity Reactor กลไก Element 115 ถูกระดมยิงด้วยโปรตอน ทำให้เกิดธาตุ Element 116 ซึ่งสลายตัวอย่างรวดเร็ว และปล่อยคลื่นแรงโน้มถ่วงออกมา การติดต่อสื่อสารกับเอเลี่ยน ลาซาอ้างว่าเขาได้อ่านเอกสารสรุปสั้นๆ หรือ briefings ที่ระบุว่ามนุษย์ต่างดาวที่รอสเวลล์มาจากระบบดาวเซตาเรติคูไล การทำลายชื่อเสียง แม้ว่าคำกล่าวอ้างของเขาจะถูกโจมตีในเรื่องวุฒิการศึกษาที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ แต่ลาซาไม่เคยเปลี่ยนคำพูดของเขา และไม่เคยได้รับผลประโยชน์ทางการเงินใด ๆ จากการเปิดเผยข้อมูลนี้ 2. พยานคนอื่น ๆ ที่เคยทำงานใน Area 51 โคโลเนลฮิล สลิปสเลเตอร์ อดีตนักบินและผู้จัดการโครงการ U2 ยอมรับว่า Area 51 เป็นสถานที่ทดสอบของแปลกประหลาด แต่ปฏิเสธเรื่องเอเลี่ยน แกรี่ พาวเวอร์ จูเนียร์ ลูกชายของนักบิน U2 กล่าวว่าพ่อของเขายืนยันว่า Area 51 ใช้เพื่อทดสอบเครื่องบิน แต่ยอมรับว่ามีความเชื่อที่แพร่หลายในหมู่ทหารว่ามีสิ่งอื่นอยู่ที่นั่น Anonymous Whistleblowers มีผู้ที่อ้างว่าเป็นอดีตช่างเทคนิคและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ที่ให้ข้อมูลที่ไม่ระบุตัวตน เกี่ยวกับห้องทดลองใต้ดินขนาดใหญ่ และการวิจัยด้านพลังงานต้านแรงโน้มถ่วง 3. ปฏิบัติการ Blue Book และการปกปิดของรัฐบาล โครงการ Blue Book โครงการของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบรายงาน UFO ข้อสรุปอย่างเป็นทางการ โครงการสรุปว่า UFO ส่วนใหญ่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือการเข้าใจผิด การกล่าวอ้างของนักวิจัย นักวิจัยหลายคนเชื่อว่า โครงการ Blue Book มีขึ้นเพื่อปกปิดความจริง และเบี่ยงเบนความสนใจออกจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่ Area 51 YNJ Files ต้องตั้งคำถาม การที่รัฐบาลสหรัฐใช้เวลาถึง 60 ปี ในการยอมรับการมีอยู่ของฐานทัพ และการมีพยานจำนวนมากที่เสี่ยงชีวิตเพื่อเปิดเผยข้อมูล บ่งชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ Area 51 นั้น เป็นเพียงการทดสอบเครื่องบินธรรมดาจริงหรือไม่
การรักษาความปลอดภัยและความลับ การเข้าถึงที่ไม่สมเหตุสมผล The Secrecy Level การรักษาความปลอดภัยของ Area 51 นั้น เกินกว่ามาตรฐานของฐานทัพทหารปกติอย่างมาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิด 1. ระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด Camo Dudes เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในรถกระบะสีขาวที่สวมชุดลายพราง มีหน้าที่เฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง และมีคำสั่งให้ใช้กำลังถึงตายกับผู้บุกรุก เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน พื้นที่โดยรอบถูกติดตั้งด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและความร้อนที่ซับซ้อนที่สุด ระบบเฝ้าระวังทางอากาศ การใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินสอดแนมแบบไร้คนขับในการตรวจสอบพื้นที่ พื้นที่หวงห้ามทางอากาศ พื้นที่เหนือ Area 51 ถูกจัดเป็น RC 808 Restricted Airspace ซึ่งห้ามเครื่องบินพลเรือนเข้าอย่างเด็ดขาด YNJ Files วิเคราะห์ว่า ฐานทัพทหารปกติส่วนใหญ่ไม่ได้มีระดับความลับ และการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขนาดนี้ การปกป้องที่มากเกินไป บ่งชี้ว่าสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนไว้นั้น มีมูลค่าสูง และมีความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติอย่างยิ่ง 2. การใช้ Area 51 เพื่อวิศวกรรมย้อนรอย แนวคิด Area 51 ไม่ใช่แค่สถานที่เก็บกู้ แต่เป็นศูนย์กลางของวิศวกรรมย้อนรอยเทคโนโลยีนอกโลก วัตถุประสงค์ รัฐบาลสหรัฐต้องการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี ด้วยการถอดรหัสระบบขับเคลื่อน การสื่อสาร และอาวุธจากยาน UFO ที่ถูกเก็บไว้ หลักฐานที่อ้าง การพัฒนาเทคโนโลยี Stealth ที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษ 1980s ถูกมองว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีนอกโลก 3. การบุก Area 51 Storm Area 51 เหตุการณ์ในปี 2019 มีการรณรงค์ทางโซเชียลมีเดียที่เรียกว่า Storm Area 51 They Can't Stop All of Us จุดประสงค์ ผู้คนหลายล้านคนตอบรับการเข้าร่วมเพื่อบุกเข้าไปในฐานทัพ เพื่อค้นหาเอเลี่ยน
ผลลัพธ์ แม้จะมีผู้เข้าร่วมจริงเพียงไม่กี่พันคน แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า ความเชื่อและความกระหายในความจริงเกี่ยวกับ Area 51 นั้นมีอยู่จริงและรุนแรงมาก YNJ Files ต้องตั้งคำถาม ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ Area 51 เป็นเพียงแค่การทดสอบเครื่องบิน ไม่มี UFO หรือเอเลี่ยนจริง ทำไมรัฐบาลถึงต้องตื่นตระหนก และออกคำเตือนอย่างรุนแรง ต่อการรณรงค์ทางโซเชียลมีเดียที่ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกนี้
บทสรุป ความลับที่ยังหายใจอยู่ The Unending Mystery Area 51 คือสัญลักษณ์ของความไม่ไว้วางใจที่มีต่อรัฐบาล และเป็นศูนย์รวมของความหวังที่จะพบว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาล YNJ Files ได้เปิดแฟ้มให้คุณเห็นทุกแง่มุมแล้ว ในฝั่งของความจริงทางการ Area 51 คือฐานทัพอากาศลับที่ใช้ทดสอบเครื่องบินสายลับ ในฝั่งของทฤษฎีสมคบคิด Area 51 คือที่เก็บกู้นำซากยาน UFO ที่ตกที่รอสเวลล์และเป็นห้องแลบใต้ดินสำหรับวิศวกรรมย้อนรอยเทคโนโลยีเอเลี่ยน YNJ File ขอทิ้งคำถามเหล่านี้ไว้ให้คุณพิจารณา ถ้าเป็นแค่เครื่องบิน ทำไมพยานที่ทำงานจริง ถึงยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อเปิดเผยเรื่องราวของ Element 115 และยานเอเลี่ยน ถ้าไม่มีอะไรที่ต้องปกปิด ทำไมรัฐบาลสหรัฐจึงต้องปฏิเสธการมีอยู่ของฐานทัพแห่งนี้มานานกว่าครึ่งศตวรรษ และคุณเชื่อหรือไม่ว่า เทคโนโลยีที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบัน เช่น ชิปคอมพิวเตอร์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการวิศวกรรมย้อนรอยที่ Area 51 YNJ Files ขอทิ้งคำถามเหล่านี้ไว้ให้คุณตัดสินใจ เราไม่ได้ตัดสินว่าความจริงคืออะไร เราเพียงแต่นำเสนอข้อมูลทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้ให้คุณเห็น จงเลือกคำตอบของคุณเอง
นี่คือจุดจบของแฟ้มคดีที่ 6 จาก YNJ Files ถ้าเนื้อหาตอนนี้ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณ และคุณพร้อมที่จะสำรวจความจริงที่ถูกซ่อนไว้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Files เพื่อไม่ให้พลาดการเปิดแฟ้มคดีลับลำดับที่ 7 ตามแผนงานของเรา ในคลิปหน้า YNJ Files จะเปิดแฟ้มต่อไป อดีตผู้นำที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์9/11 ผู้ที่รู้ความจริงและถูกกำจัด อย่าพลาดการสอบสวนครั้งต่อไปของเรา วันนี้ YNJ Files ขอพัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ